ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น
สวัสดีค่ะ เรียกเสียงฮือฮากันนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ทาง Pro FM 103ของเรานะคะได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะคะตามป้ายเลยเขาบอกว่าวันนี้เนี่ย ระบายสีแต้มบุญนะคะดูจากเสื้อเดินหน้าทำดีอันนี้อาจจะเป็นคอนเซปต์นะคะของ Pro FM 103 Ken Star แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นตอนพิเศษเลยนะคะตอนนี้เรายกขบวนไม่ใช่ขบวนขันหมากนะคะเป็นขบวนทีมงานค่ะที่จะมาสร้างบุญกันนะคะที่วัดท่าชีอำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะแล้วก็ในวันนี้อยากจะบอกว่าเป็นกิจกรรมที่เราได้รับความร่วมมือทั้งภาครัฐและ ประชาชนทั่วไปนะคะวันนี้เราได้หน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลท่าชีค่ะแล้วก็วันนี้มีเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยทีเดียวส่วนวันนี้ทางด้านซ้ายมือของแจ็คกี้นะคะ
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า
ก็ต้องขอขอบคุณครับวันนี้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ้าหน้าที่จากสถานีวิทยุ103เมกะเฮิรตซ์ของเกียรติตานะครับ และก็พี่น้องประชาชนจากตำบลท่าชีนะครับที่มาร่วมกันนะครับ โดยเฉพาะผู้นำต่างๆครับด้านท้องถิ่นก็ดีท้องที่ก็ดีนะครับน้องๆเจ้าหน้าที่จากอำเภอ จากอบตท่าชีนะครับที่มาร่วมกันนะครับในการทำบุญครั้งนี้ครับในโครงการระบายสีแต้มบุญนะครับให้กับวัดท่าเจริญครับก็ ผมเองในฐานะตัวแทนของ พี่น้องชาวตำบลท่าชีก็ขอกราบขอบคุณครับเจ้าหน้าที่จากFM 103เมกะเฮิรตซ์ของอำเภอเกษานะครับที่ให้โอกาสและก็ทำสิ่งดีๆให้กับตำบลท่าชีของเราครับกราบขอบคุณครับและก็ ขอให้บุญที่เราที่ร่วมกันวันนี้นะครับ จงเป็นกุศลครับที่จะทำให้ชีวิตของพวกเราครับประสบแต่ความสุขความเจริญครับต่อไปนะครับ และก็ขอโอกาสนี้ครับเปิดโครงการระบายสีแต้มบุญของวัดท่าเจริญณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสอง
วันนี้ก็ได้ร่วมกับอบตกับ ท่าชีนะครับ ร่วมกับคลื่นวิทยุ FM 103 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ร่วมกันทาสีวัดนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ หลายๆคนนะครับ หลายองค์กรเข้ามาร่วมทำความดีนะครับ เกี่ยวกับการทาสีวัด แล้วก็วันนี้ก็เป็นวัน วิสาขบูชานะครับ ที่หลายๆคน มาร่วมทำความดีกันนะครับ
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจ๋าคนดี ก่อนลาน้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปราณี ขอ